พ่อดูดิตรงนี้ลื่นมากเลยลองลองคนทำสนาม
นะ อืม
พ่อลองดู
ระวังระวัง
สองรอบแล้ว ใจหายวาบเลย
ครับสวัสดีเช้าอีกวันหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะ กลับ ไปที่อุเอโนะแล้วก็เอารถไปคืนละ อากาศเย็นสบายมากเลยครับ อุณหภูมิได้ประมาณสอง ลบสองลบสาม
ฮะ
โอ้โหดูสภาพ ข้างในรถนี่จะย้ายถิ่นฐานละ เราไปอพยพละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ฮาคุบะอิวาตาเกะ Mountain Resort อีกรอบนึงนะครับ พอดีว่าวันนี้เห็นว่า ท้องฟ้ามันเปิดเนาะจะลองไปดูดิว่ามันจะแบบ จะเห็นวิวเขา เอลเปล่า พร้อมละ ตอนนี้เราก็มาถึง ฮาคุบะอิวาตาเกะสโนว์รีสอร์ทแล้วนะครับ อีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงเช้า เดี๋ยวซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นกระเช้าไปอีกรอบ ที่ร้านคาเฟ่ข้างบนนะครับ ดูดิจะเห็นว่าเทือกเขาเอลอะ เป็นไงบรรยากาศวันนี้กับเมื่อวาน หนาวเหมือนเดิมเมื่อวานข้างบนเท่าไหร่นะลบเท่าไหร่
ลบลบห้าลบหก
ลบห้า เดี๋ยวดูวันนี้จะเท่าไหร่แต่พ่อน่าพ่อคิดว่าน่าจะน้อยกว่า
น่าจะลบสาม
น่าเออน่าจะประมาณลบสองลบสาม
Oh
โอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะ วันนี้แบบไม่มีลม โชคดีโชคดี
แป้งเลยอ่ะ เหมือนแป้งมันเนาะ
เออเหมือนแป้งมัน เวลาเหยียบหิมะเนี่ยเหมือนเหมือนแป้งมันเลย อึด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 
ไม่หลอก
อันนี้นะครับ
อ๋อกินอยู่ตรงนั้น
เทือกเขาเอล นี่ แต่เห็นไม่ ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่เพราะว่า มาในช่วงฤดูหนาว
พวกคนนี้เขาเป็นคน
เลย เดี๋ยวลงไปเก็บข้างล่างไป
ไม่เสียวอ่ะ
เป็นไง เสียวเหรอ ไม่เท่าไหร่
ไป
อ่า วันนี้เราเห็นภูเขาแล้วนะครับ ดูซิอุณหภูมิเท่าไหร่วะเนี่ย เมื่อวานมาลบห้า วันนี้มาลบ ลบสอง อ่า วันนี้มาลบสอง เมื่อวานมา โอ้โห เกือบตาย
อ่ะกินเร็ว
ไง หนาวไหม ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคาวาโกเอะ ที่อยู่เป็นจังหวัด เออ เป็นเมืองของ
โตเกียว
จังหวัดไซตามะ
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้อยู่โตเกียวหรอ
เป็นเมืองเก่า
อยู่
ตอนนี้เรามาถึง เอ่อ คาวาโกเอะแล้วนะครับ เมืองลิตเติ้ลเอโดะ อยู่จังหวัดไซตามะ ของขึ้นชื่อที่นี่ก็คือมันจะมีมันจู เอ่อ แล้วก็มีพวกมันเทศ แล้วก็จะมี เอ่อ
มีคน
ข้าวหน้าปลาไหล
มีคนหลายคนเลย
วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มีคิวยืนต่อนิดหน่อย นิดหน่อย แล้วแต่ร้าน อ่า อันนี้ก็มีชื่อเสียงนะ มันจู แล้วมันจู ข้างในมันจะเป็นมันอ่ะ เนี่ย อันเนี้ย เออ เอาวะ สองร้อยเยน เอาไหม มันจูเดสกะ มันจู มันจู นะ ที่นี่เราขับมาจากฮาคุบะ มาถึงนี่ก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่งครับ แล้วต่อจากที่นี่ไปโตเกียวก็ประมาณอีกเกือบชั่วโมงหนึ่ง อร่อยไหม
เฉย
เฉยๆ ข้างในเป็นอะไรถั่วแดง
แป้งมันเหมือนแบบ
ถั่วแดงแล้วก็มีมันใช่ไหม อืม ก็โอเคอยู่นะไม่เลวร้าย ปกติเขาจะให้ยืนกินเขาไม่ให้เดินกินนะ มาลองไปดูร้านอื่น มีปลาไหลห้าร้อยเยนแล้วนี่อะไร ปลาหมึกเหรอ สี่ร้อยเยน ชื่อร้านอะไรอ่ะเดนเบะเหรอ ร้านเดนเบะ คิวที่ร้อยสอง ร้อนเหรอ
มีเนาะ
ความเดิม
อร่อยไหม
ยืนกินหน้าร้าน
ฮะอร่อยเหมือนที่เขาบอกว่า ขึ้นชื่อของขึ้นชื่อ มันเหมือนเมืองไทยเปล่า
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
มันไม่เหมือนกัน
ไม่มีก้างนุ่ม
กว่าด้วย
หอมไหม
ฮะ
หอมอร่อยไหม
หอมหอมทานอ่ะพ่อให้พ่อ
お待たせしました。
อาริกาโต
นี่คือแตงกวาดอง เฮ้ย เหมือนกินแบบว่าที่มันเป็นชิ้นเล็กๆในหมูสะเต๊ะอะกินประมาณนั้น
ลองชิมดูก่อนอ๋อกลิ่นมันเหรออ๋อกลิ่นมัน
อร่อยไหม
เป็นไง
อร่อยใช่ไหม
เค็มๆแต่ว่า ได้อยู่อ่ะ เฮ้ยคุณมันเค็มๆอ่ะมันเหมือนมันมันเหมือนแตงกวาปกติแต่มันเค็มๆอ่ะคุณ
ทิชชู่มีไม่ใช่หรอ
มันเค็มอ่ะ มันไม่มันไม่เปรี้ยวมันเค็ม
最後まで吸引できないもっと愛されたいな息も出して愛されたいなもっと構ってほしいな分かってほしいなもっと愛されたいな見せ物として物足りないわ完成インフレーション愛情対象
ทาโกะแบบเนี่ยของจริง ของจริงของแท้ของแท้
もっと私を好きになって私はあなたが大好きです私はあなたが大好きですもっと私と向き合って私に付き合って詰め込みすぎに見せかけて正体は全部レプリカで本当の愛はどこにもない生まれてこの方見当たらない I love you とか言ったって絶対
ที่เคยพัก Hotel Monday Apart อุเอโนะโอกาชิมาจิ ขับจาก เอ่อ คาวาโกเอะมาประมาณอีกหนึ่งชั่วโมง เกิดการผิดพลาดครับ จองโรงแรม คนละที่กับของพ่อกับแม่ ก็เลยต้องแยกกัน แต่ว่าก็ห่างกันประมาณสองกิโล เป็นไงบ้าง ดีไหม
เข้าไปเลย
ดีไหม
เข้าไปก่อนเลยหลังประตู
แป๊บนึงห้ามห้ามฉี่ <laughs> เดี๋ยวต้องเอารถไปเก็บก่อน รถไปคืนก่อน เนาะ อ่ะ ก็ สไตล์ Monday Apart แต่อยู่คนละที่กัน วันนี้เราจะมากินที่นี่ครับ ใกล้ๆกับที่พัก เป็นร้านปิ้งย่าง เพราะว่า กิน request อยากกิน เอ่อ ร้านนี้เนาะ
มาตายรังนะครับ
อ่า เพราะว่าร้านนั้นขายแต่เนื้อ
กลับมา กลับมาตายรังที่
สอสัน
ลอสันเหมือนเดิมครับ
อ่ะ
กินมาม่า กินข้าวกินข้าวด้วย
ง่ายๆง่ายๆ
เราจะเดินไปที่วัดเซนโซจิกันนะคะ
นึกแก
เพราะว่าเรา ประหยัดค่าเดินทาง
นะครับ โซจิ
เซนโซจิ เคยไหมยัง
เคยมาแล้วครับ
เมื่อไหร่
เออ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว วันนี้อยากมากินอะไร ติดใจอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่มีอะไร
กิน
ไม่มี
ไก่แกงกะหรี่
แกงกะหรี่เหรอ มีเหรอ
<chuckles>
ลืมไป
ไม่รู้เหมือนกันนะต้องไปดูก่อน
ไปกินราเมง
นี่เป็นตรงตรอกข้างวัดเซนโซจิเขามาขาย อ๋อ ขนมอันนี้เอง บันอะ บันไอศครีม คนต่อเยอะมากเลย ตอนนี้เราก็มาถึงวัดเซนโซจิแล้วนะครับ
อยู่หลังวัดเลย
เดินเหนื่อยไหมคิน ไม่เหนื่อยเนาะ
ก็
อากาศมันเย็นด้วย เย็นสบาย
เหงื่อไม่ออก
เดินแบบว่าเดินสบายๆมาเลยนะ ประตูวัดจะอยู่ตรงนู้น ประตูที่เป็นโคมแดงอ่ะ มันสวยเหมือนเดิม ตรงนู้นนะ โตเกียวสกายทรีอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะแวะที่ร้านนี้ก่อน อยู่ด้านข้างวัด เซนโซจิอ่ะ หิวข้าวยัง
หิวแล้วครับ
หิวแล้วเนาะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงละใช
Okay, order now.
่
I take this two. Yeah, and this one.
โอ้ร้านนี้ถูกมากเลยอ่ะ อ๋อ
โอ้ยได้อยู่ข้างบน
ชั้นบนชั้นบน ดู
เผื่อใครหิว
ซารุโซเมน
อร่อยอ่ะ
ดูไข่แตก
เราทำจมน้ำกินเหลือเพียงพอ
มันทำยังไงไม่รู้อ่ะ ให้มันออกมาแบบ ไข่แบบนี้ได้
อืมโคตรดีเลยอ่ะ
มัน อร่อยไหม อร่อยมาก
อร่อยอร่อยใช่ไหม
เอาแล้วมันมี
กรอบนอกอ่ะ
มันมีสามชิ้นแล้วจะกินยังไงเนี่ย เกี๊ยวซ่า นี่ไงเขาแบบ เหมือนเหมือนเขาจะแบบเรื่องไข่กับเรื่องเกี๊ยวซ่าเขาแบบเป็นไงบ้างอร่อยไหมครับ
แน่นครับ
อร่อยมากเลยเนาะร้านนี้
ครับ
อร่อยมากเลย อร่อยไหม อร่อยเนาะ
น่าน่าจะหิวข้าวส่วนหนึ่งครับ
อร่อยครับ
นะ เจอกัน
อันกูนะโอ้ยนอนมารับก็เติงหาคลิปกิน ว่าตื่นเช้ามาไม่ต้องเจ้าเจ้าเจ้า เสียง
ดังขนาดนี้เลยนะ คุณจะกินหมี
สงสารมัน
ให้
มีลูกมันด้วย
มันจะตกไหมเนี่ย
ให้ให้ เฮ้ยหมีหมีมีลูกด้วย
มันจะตกวะ ชาร้อนกะ
ข้างในก็ยังร้อนนั่นแหละ
กินหมีนะอืมนี่หมีหายไปแล้ว
อร่อยมากเลยค่ะ
เอามีหายไปไหนอะตกเหรอ
กินไปแล้วเออ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอยู่
ชาเขียวหอมไหม
หอม
อร่อย
หอมอยู่หอมอยู่ <laughs>
โอ้
อร่อยอ่ะย่องกินไปแล้ว
ย
ได้อะไรมาอีกละ
โมจิครับเหมือนเดิมครับ
ชอบกินโมจิมากเลยเนาะ
ใช่โมจิกับสตรอเบอรี่เนี่ย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าแม่น้ำซุมิดะ
นู่นนู่นนู่น
อ้าวตอนนี้เรามาที่โตเกียวสกายทรี แล้วก็ชั้นห้ามันจะมี ซูมิดะอควาเรียม นี่ เป็นเอ่ออควาเรียมบนห้าง เขาให้มาซื้อตั๋วเองเหรอ
しないなんてね Life is choice の連続さ。選んだ数だけ楽しみが待っていて、君に色つけてくれるはずさ。いい決断だ思いあいつも選んだとっておきも君が選んだ若干慎重なチョイスも全部特別さ。胸を張って自分のチョイスをめてやれ。毎日なんか決断するなんてさ、やっぱちょっと疲れちゃうじゃない。だったらさ決断しないってチョイスもあんのかも。あんたなんかにはわかんない、そう決めつけた誰かのチョイスもなんか大事な理由があって仕方なく決めたのかもなんてわかんなくていいよ世界なんてさ。Life is choice の連続さ。選んだ数だけ楽しみが待っていて、君に色つけてくれるはずさ。いい決断だ思いあいつも選んだとっておきも君が選んだ。
กลับด้าน
สาม
อ่ะ
おめでとうございます
ดิสโต เออเลือกสีหนึ่ง
อ๋ออ๋อนี่
<laughs> เฮ้ยกินไม่ถูกเลยจะกินยังไงดีเนี่ย ลิ้นฟันหลุดแน่คราวเนี้ย
ไปเย็นข้างนอก
เออกินข้างนอกเอาไป
เย็น
เอาให้ลมข้างนอกเป่า
เธอจะแตก
ท้องเออ
เธอจะแตกเธอจะแตก
ท้องจะแตกอร่อย
เฮ้ อันนี้แค่ออเดิร์ฟ
อ๋อเดิม
อันนี้แค่ออเดิร์ฟนะ
ตอนนี้กี่โมงประมาณสามโมงกว่าสี่โมงแล้วตอนนี้สี่โมงเย็นอากาศเย็นเย็น
พ่อเอาเสื้อมาใส่
สบายสบายเดี๋ยวจะไปที่ไหนนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปที่ไหนนะ
ไป Drum Station ครับ
Drum Station เป็นร้านขายอุปกรณ์กลองโดยเฉพาะที่โตเกียว
ใช่ไหมคุณหนู
ตอนนี้เรามาถึง Drum Station แล้วนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้เลยโอ้โหนี่ รอคอยมาเป็นปีๆนะเพื่อมาที่เนี่ย Drum Station เนี่ย อยู่ในโตเกียวนะครับ ที่นี่ แล้วก็เขาขายเฉพาะ เครื่องเคาะอย่างเดียวเลย นี่ น่าจะประมาณน้องๆ ทีละมิวสิกนะ ฮะ อันนี้ออกใหม่ นี่ออกใหม่ นี่ออกใหม่เลย ออกใหม่
แต่ไปดู
อันนี้ไม้กลองนะแบบเยอะมากๆเลย ดูนะครับ โอ้โห คลังแสง คลังแสง ยี่ห้ออะไรอะ เอส แอล พี ทามะ
อันนี้อะไร
ยามาฮ่า นี่ คาโนปัส สแน สแนไม้เปลือย คานาปุสเหรอ
ว้าว เคยเห็นครั้งแรก
มีแท็กฟรีด้วยนะครับร้านนี้ นี่คือไปชั้นสองนะครับ ชั้นสองมีห้อง อ๋อ มีขาย พวกฉาบนะ อิสตันบูล ไมเนอร์ เซเปียน
อันนี้อันนี้มันเป็นรอยรอยของที่เขาทำไว้
เนี่ย เหรอ
ใช่ โอ้ยนี่ออกใหม่นะเนี่ยไม่เคยเห็นนะ
อันนี้
เดี๋ยวคุณจะได้จับกับคุณ โอ้
โอเคเขาหาก่อน
ก็รู้สึกว่าของของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีแบบนี้
หืม
เนี่ยมันจะมีแบบนี้
จริงเหรอ
ใช่มันมันจะขึ้น
เออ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 
เนี่ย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 ปกติมันไม่มีไง
เออสวยว่ะ
ใช่ปกติมันจะ
อันนี้ตัวอะไรอ่ะเป็นเป็นการ์ตูนอ่ะ
เขาพิมพ์ให้
สวยสวยสวย อืม
เขาน่าจะเป็นเลเซอร์มาด้วย
ถ้าไมเนอร์ไทยแลนด์อ่ะ เป็นลายไทย
ฮะ
เป็นลายไทยเหรอ
ถ้าเป็นของไทยแลนด์ก็จะไม่มีไม่มีรอย
เออ นี่เดี๋ยวให้คิมเข้าไปลองในห้อง มันมาพร้อมกับกระเป๋าแล้วแต่เราแบบเวอร์ไงโอ้ได้ด้วยเหรอ
อ๋อ มาเที่ยงกับค่ำใช่ไหม
บริการดีมาก สุดจิตประทับใจ
มากันเลย มาเลยนะครับมาเลย
ร้านนี้
มาเสียตังค์กับร้านนี้เยอะๆนะครับ
อ่า อ่านี่ลูกศิษย์พี่บีม
ใช่ลูกศิษย์
นี่นี่ป้ายอยู่นี่
โดนเขาหมดแล้วน่ะ
ดัมสเตชัน
อ่ะมีคนช่วยถือละมาเดี๋ยวกูจะไป
อ่ะ โอ้โหช้อปปิ้งเสร็จแล้วเราก็จะมากินข้าว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ไหน
ฮะ
ที่ไหนอะจำได้ป่ะ
ที่อเมโยโกะครับ ตลาดอเมโยโกะ
เนี่ยครับที่เดิมตลาดอเมริโกะ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเกือบครึ่งละ คนเพียบเลย คึกคักเหมือนเดิม เหมือนว่าร้านจะเปิดเยอะขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าเมื่อปีก่อนมาเนี่ยแบบ ยังเงียบๆ
เดจาวูนะคะ
ร้านเนี้ยแหละร้านเนี้ยแหละ
เดจาวูนะ
ถ้าพี่ผู้หญิงหายไปไหนแล้ววะ โอ้นี่พอดีเจอกันโดยบังเอิญ
เจอกันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะได้อะไรมา สนุกไหม อันไหนอ๋อร้านเนี้ยอร่อยเพราะว่า เขาแล้วมา
พี่มิวอยากกินใช่ไหม
มากินร้านเนี่ยสองรอบอ่ะ
เอากันโอ้อันนี้บัดได้มาเฮ้ย
ลำลำร้านเนี่ย
อันไหน
I love you で始まる僕らをもっと満たしてくれよイメージ通りに運ばぬも
นี่
บรรยากาศได้เลยครับ
たいのさほら I miss you って賞味期限がある Oh yes
พรุ่งนี้อาจจะต้องมาอีกรอบนึงมาซ้ำ
เออพรุ่งนี้มา อร่อยไหม อิ่มไหม
ได้สองอันแล้วอ่ะ
รวมแบบสองเท่า
ได้อะไรมาครับ
ได้มาคนดูค่ะ
โห
ครับ
โห thank you ขอบคุณค่าด้วยว่ะ พูดไทยได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้จะไลน์บอกนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปสวัสดีครับยังสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกัน
อืมอ่ะ ไปไปละ